โอเคครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE เกมส์เศรษฐีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ่ามีการอัปเดตกิจกรรมการ์ดใหม่นะครับอ่าอัปเดตเร็วนะครับ ปกติมันจะมาทุกวันศุกร์นะครับ แต่วันนี้เป็นวันหัสนะครับ ก็มาเร็วกว่าปกตินะครับ ก็เป็นการ์ดนะครับอ่าใหม่นะครับ อ่าเทอร่านะครับ เทพอัคคี S บวกนะครับ อ่าเป็น skill นะครับ ย้ายไปยังจุดสตาร์ทนะครับ ย้ายทันทีไปยังพื้นที่หัวมุมนะครับ หรือพื้นที่พิเศษนะครับ เลือกย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันทีนะครับ แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับ อืม ถือว่า skill โหดอยู่นะ อ่า วิธีการตามหาครับ ก็ต้องสะสมลูกนกครับ A สองใบครับ แล้วก็กระรอกครับ อ่า A สองใบ แล้วก็ลูกมังกรครับ A สองใบ อ่ะ จะได้เป็นชุดเทอร่า อ่า เทพอัคคีนะครับ แล้วก็สะสมชุดเทอร่าเทพอัคคีนะครับ S นะครับสามใบนะครับ แลกเป็นนี่ครับ อ่า เทอร่าเทพอัคคี S บวกนะครับ อืม ผมว่าอีเวนต์แรกมัน โอเคอยู่นะ มันไม่ค่อยมั่วเท่าไหร่นะครับ ก็สะสมอัพไปนะครับ แต่ผมว่า อืม ไอ้ลูกมังกรนี่ผมว่าน่าออกยากแน่นอน ดูทรงแล้ว อีเวนต์เล่นนะครับ tourism ก็เพกการ์ดนะครับ อ่าลายก็เพชรสิบเพชร triple เพชรสิบเพชรนะครับ เล่นหนึ่งครั้งก็เพกการ์ดนะครับ ตามนี้เลย เป็นอะไร อีเวนต์อะไรเนี่ย อ่า อีเวนต์โรแมนติกนะครับ อ๋อ สะสมขวดไวน์ เป็นรูปบาท เลือก อ๋อ ถ้าเราสะสมสี่ชิ้นจะได้เป็นรูปบาทเลือกนะครับ อ่า ถ้าเราแลกนะครับ อีเวนต์จะหายไปนะ อ่า แนะนำให้สะสมสี่ชิ้นก่อนนะครับ อ่า จะได้เป็นนี่ครับร้อยเพชรสองร้อยเพชรสามร้อยเพชรนะ แบบสุ่มนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองมาเปิดกันดีกว่า อืม วิธีการเปิดก็ต้องเปิดแบบ น่าจะเป็นกุญแจนะ อ่ะ กุญแจจริงด้วย อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองมาสุ่มกันดีกว่าครับ ดูว่าจะออกดีไหม มีเมกาแจ็คพอตด้วยนะครับ ห้าสิบเพชรนะครับ โอเค ลูกนกมานะ โอเค เงียบกริบ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เบิกเลิกใหม่ บาททอง สามสิบเพชร บาทมรกต อืม บัตรมาเลยกดโอ้โห น่าจะออกยากอันเนี้ย ดูทรงแล้ว ทองสองหมื่นโอเคมังกรมานะสวยนะมีการ์ดเอสด้วยนะครับ เพชรสิบ การ์ดพรีเมียม อืมสี่ร้อยเพชรได้มาสองใบนะ อืมถือว่าได้น้อยนะครับเนี่ย ไม่ออกเลยนะ เนี่ย <laughs> ได้แค่แพ็คเขียวเนี่ยแพ็คมาม่าเขียวเนี่ย โอเคถือว่าไม่ออกเลยนะครับ โอเคได้เป็นการลอกนะนี่เป็นแพ็คแถมนะครับ อืมก็ได้น่าน่าจะได้ครบแล้วนะอ่าอย่างละใบนะครับ เกณฑ์เดี๋ยวหมุนลูกบาศก์ก่อน ไม่พอ แลกแล้วกัน ผมชอบมาเลขผงนะ <laughs> เอาไปหมุนนะเผื่อได้เพชรนะครับ ถ้ามันติดคูณสองมาได้เพชร อ่ะเดี๋ยวรับก่อน อืมเอานี่ออกก่อนดีกว่า นี่เปิด อ่ะ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอีเวนต์รวมกันดีกว่านะครับว่ามีการรวมหรือเปล่าครับ โอเคมีอีเวนต์รวมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว อัปเกรดก่อนดีกว่า อัปเกรดการ์ดนะ เผื่อฟุก <laughs> โอเคอัปเกรดตัวละครนะแล้วก็ ล่าสุด อืมเอามังกรนะกัน โอ้เป่ายิ่งสุบผมไม่ได้ กดเลยเนี่ย โอเคครับ Accident แล้วก็มังกรบวกอะไรดี บวกกระรอกนะ เจ็ดไม่เต็มนะครับ เก้าไม่เต็มอีก หืม ไม่เต็ม อ่ะบวยหมดเลย เอายิ่งฉุบเนี่ย เอายัดไปเลย เอ โอเคครับ เดี๋ยวมารวมกันนะ อ่า มีการ์ดใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ อืม ผมว่ายังไม่มีเยอะเนี่ย การ์ดพวกนี้อ่ะ เดี๋ยวรวมกันเป็นการ์ดอะไร สาวน้อยโซฟี อ่า การ์ดนี้ผมก็ยังไม่มีนะ โอเค ถือว่าสวยอยู่นะครับ อืม ถือว่าผ่านอยู่นะ ยังการ์ดไม่มีเยอะเนี่ย เดี๋ยวสุ่มสักนิดดีกว่า โอเค ได้รูนกอีกใบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวขอไปรวมแล้วกัน มา โอเคครับ ผมก็ไปรวมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลงมาบวกกันนะครับ อ่ะ รูนกบวกรูนกนะ น่าเป็นอะไร โอ้โห สาวน้อยโซฟี <laughs> การ์ดเดิมอีกแล้ว อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆลองไปตามหากันดูนะ โอเค